สะแลหมกเอี้ย แล้วอีบอกจิ๊นนะ เครื่องปรุงนะ
ก็เปิ้นถึงบอกว่ามันแปง ก็แก๋งสามแก่นเนี่ย ลุงชัยกิ๋นแก่นใหญ่ ผมกิ๋นสองแก่นน้อย จบข่าว เออ
สามแก่นนี่นะ
เออ
500 บาท
ครับผม
โอ้โห เกิดมาหาก้ามาหันเนี่ยบะ
เออ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาเจอกันแหมแล้ว มาปะกันแหมแล้ว ช่วงเชฟกระทะหรู วันนี้ผมมีแขกพิเศษมาตวย เข้ามาร่วมทำกับข้าวหรือว่าอาหารเหนือนะครับ อันนี้ก็รายงานตั๋ว ชื่ออะไรครับ พี่เปา ไหนพูดสิ ครับ ชื่อเปาเปานะครับ เป็นหลานนะครับ วันนี้ผมกับลุงชัยจะมานำเสนอเมนูอะหยังครับ หื้อเอฟซีได้ตายกั๋น เอฟซีผ่อกอยเลยครับ วัตถุดิบหรือว่าเครื่องแก๋งมันมีอะหยังพ่อง แล้วตายมา ถ้าใครตายถูกผมเลี้ยงข้าว 2 ปี๋ ให้ดูนี่เลยครับ ดูเลยครับ ลุงชัยตายถูกก่อครับ
บ่ฮู้ อาหารมันมีก้าจิ๊นหมูเนี่ย
ครับผม วันนี้ผมจะมาทำแกงหอมบั่วใส่จิ๊นหมูครับ
มันไปมีตี้ไหนแก๋งหอมบั่วใส่จิ๊นหมูไอ้เสม
อันนี้ใผ
คิงนะไอ้เสม
ก็เสมนะกะ
มันมีตี้ไหนแก๋งหอมบั่วใส่จิ๊นหมู
เสมจัดให้
เออ บ่เกยหัน
ครับผม สำหรับเอฟซีตี้ติดตามชมคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยหื้อเอฟซีได้ฮู้กั๋นได้ทราบกั๋นว่าเมนูตางเหนือบ้านเฮานะครับ มีพืชผักชนิดนึ่งตี้ 1 ปี๋ถึงจะมีหื้อกิ๋นแค่เตื้อเดียวครับ และนั่นก็คือนี่เลยครับ สะแลป้อม สะแลมีสองชนิดนะครับ มีสั้นกับยาว มีป้อมกับยาวนะครับ ตี้อื่นอาจจะฮ้องบ่เหมือนกั๋น อาจจะฮ้องสะแหล แต่สารภีบ้านผมฮ้องสะแลครับ สะแล อันนี้ก็รสชาติดีขนาดครับ แก๋งใส่จิ๊นหมูนะครับ วัตถุดิบก็มีบ่นักครับ พริกแก๋งกะปิ ฮากหอมป้อม ครับผม อันนี้จะกิ๋นแล้วกะ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมฮู้ครับว่ามูลค่าแปงกว่าจิ๊นควาย นี่ก็คือสะแลป้อม กิโลละ 500 บาทครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อมันแปง เฮาไปใส่หยังนักครับ เฮาก็ใส่แค่ตะอี้ก็ปอครับ เปิ้นกิ๋นก็ปอเปิ้นกิ๋น เปิ้นมีเงิน เปิ้นรวยก็ปอเปิ้นกิ๋นไป ของเฮาก็กิ๋นบ่อี้ เฮาเน้นจิ๊นหมูครับ
หมกเอี้ย
ครับ
500
กิโลละ 500 อันนี้ผมเอามาก็ 80 บาท เฉพาะเนี่ย 80 บาท
อันเนี้ย 80 บาท อ้ายเสม
แม่น 80 บาท ครับ ประมาณ 80 บาท
โอ้
โอเค
คิงกึ๊ดอย่างใด คิงมาซื้อมุกเอี้ย 80 บาท
เน้นหอมบั่วอะครับ เน้นมะเขือส้ม เน้นจิ๊นหมูครับ
แล้วสะแลมุกเอี้ย
ใส่เอาเปิงบ่ได้ป้อ ใส่เอาเปิง
สะแลแห่มุกเอี้ย กิโล 500
โอเค ไป ลุยกันเลยครับ
นี่คือสะแลป้อมครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็นำสะแลมาล้างน้ำสะอาดนะครับ เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกนะครับ
ตำเครื่องพริกแกงสะแลกันครับ
โอ้ย ตำเลยเหรอลูก ตำเลยใช่ไหมครับ ลุงเสมใส่พริกแห้งลงไปเลยนะ โอเค ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยพริกแห้ง รากผักชี ลุงเสมใส่ไปเลยนะ โอ้ย ใส่ลงไป แล้วนี่ก็จะเป็นหอมแดง ใส่ลงไป ใส่เยอะๆ หวาน นี่ก็เป็นกระเทียม ใส่นิดเดียวพอ กระเทียมนะ ใส่แค่นี้พอ ใส่ ช่วยกันใส่ ใส่ลงไป เดี๋ยวลุงเสมจะตำแล้ว โอเค ตำ พร้อมหรือยัง ตำเลยนะ
มะเขือเทศไม่ใส่เหรอ
อะไรครับ
มะเขือเทศไม่ใส่เหรอ
อ๋อ ไม่ใส่ มะเขือเทศไม่ใส่
กะปิอะ
กะปิเดี๋ยวใส่เอง รอให้ตรงนี้มันแหลกก่อนครับ
ใส่มะเขือเทศไปเลย
เฮ้ย มันใช่ที่ไหน ไม่ได้ใส่ อันนี้เขาใช้ต้ม เขาไม่ได้ใส่ครับ โอ้ ยุ่งละ ก็หาว่าปวดหัวกับผู้ชายคนเดียวก็ปอก๋านแล้วนะ นี่มาแหมคนละ จอมรุงรังแหมแล้ว
ลุงเสม
ครับผม
ตำเสร็จหรือยังครับ
อ๋อ มาแล้ว ละเอียดแล้ว มา ใส่กะปิลงไปเลย ครับ นี่เลย ครับผม มีดนี่คมขนาดนี้ลุงชัย
ระวังมือแล้วกั๋นเด้อ
ระวังคอเองนะ ใช่ปะ
คิงซอยฮะ มันก็นิ้วมือคิงกะ คิงซอยบนคอนะ
ผมมันแน่หรอก มันอู้ผิดหูกัน มันเผลอๆ มันจะไปแบบคอไปเนี่ย อมอย่าป้อ งอเนี่ย วางบ่ได้ มันจะเน่นมันอย่างที่อย่างมันไหลลงคนเดียว ลื่นๆๆๆ
ที่มันเน่นมันไม่ปูด
มันไหลลงคนเดียวนะลุงชัย
เออ ก็เนี่ย คิงเราจี้ไม่ได้ ไม่ปูดหรอก
โอ้ เสียงอะหยังนะ ขอไปบอกหื้อเปิ้นเบาหน่อย หรี่ลงหน่อยปะ
ไปบอกแฮ่หยัง โฮงเฮียนไปเริ่มวัน เปิ้นซ้อมดนตรีกั๋น
ลุงชัยเป๋นศิษย์เก่าบ่ใจ้กา
เออ เปิ้นซ้อมดนตรีกั๋น
ขอไปบอกเปิ้นกำกา
ถ้ามีสิทธิ์เนี่ยไปบอกเปิ้น
อ๋อ ก็ตั๋วเป๋นศิษย์เก่า
เออ ศิษย์เก่าจริงอะ
เฮียนบ่จบ
เฮียนบ่จบอะ
มา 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 มาผ่าแล้วเนอะ มาเดี๋ยวนี้นะ เอาไหว้กำก่ะ ไหว้กำ พนมมือกำ ไป
โอ้ หมอกผ่ามะเขือ ถ้าไปไหว้หยังไอ้เส
อ๋อ มะเขือหยัง มะเขือเทศจ้ะ
เออ ถ้าไปไหว้
ไหว้กำก่ะ
ก็คิงเป๋นคนปอก คิงก็ไหว้มันก่ะ
มะเขือเทศอะ บ่ฮู้จักมะเขือเทศก่ะ มาผ่า ครับผม ตำมาดีกว่าบะ ตำดีกว่าบะ ง่ายบะ
ตำมันหยัง ผ่าอย่างนี้
มันเป๋นก๋านผ่านะ ตำแล้วมันจะไปทั่วหม้อเลยอะ
โอ้ บ่ต้อง
ไม่ได้กิ๋นทั่วอะ
มาทั่ว แต่คิงขี้คร้าน เอามานี่หื้อผ่าคนเดียว
อ๋อ ตำแล้วปะ มา ตำใช่ไหม
ใช่
เอาตำเลยฮะ นี่เปิ้นยังว่าตำ
อ่ะ ก็แล้วแต่เต๊อะบะ
ฮะ
แล้วแต่ผู้ช่วยเองเต๊อะ
เออ ผู้ช่วยตำใช่ไหมครับ
ใช่
นะ
เอาแล้วแต่ผู้ช่วยเอง
ตำแล้วเนาะ
เออ ตำเลย
มา ตำมา ตำใช่ไหมผู้ช่วย
ใช่
มันใช่ลูกเดียวเลย
ก็ผู้ช่วยเองอะ มันว่าตำอะ ก็ตำแหละ
อันดู
มันยังฮู้เรื่องบ่บ่า ฮะ ว่าเก่งนี่ ถ้าเจื้อผู้ช่วยฮะ ว่าใค่บ่ บ่ได้ บ่ลำให้ละเบย เออ ผู้ช่วย มา จุ๊บจุ๊บ
จื๊บ ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว